เออ
คือเงื่อนแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันและอย่างที่เรียนนะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าอีกเนี่ยถามว่าอยากจะกลับมาเตะไหมโอ้โหผมอยากจะกลับมาเตะพรุ่งนี้เลยนะฮะ
<laughs>
และถ้าทางรัฐบาล
ครับ อืม
ไม่ เตะเนี่ยมันก็คงจะเตะไม่ได้นะครับ
อืมอืมอืม
การที่จะเตะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สมาคมเลยนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้รัฐบาลประกาศว่าโอเค Football กลับมาแข่งขันได้แล้วและสมาคมไม่ยอมจัดการแข่งขันหรือ Thaileague ไม่ยอมจัดการแข่งขันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
อ่าอ่า
คำตอบที่ได้มาจากทางรัฐบาลก็คือเขายังไม่ให้จัดการแข่งขันดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะไปฝ่าฝืนกฎระเบียบของทางรัฐบาลได้
ครับอ่ะอันนี้เข้าใจได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็รัฐบาลตัดสินใจซึ่งต้องประชุมกันอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับประชุม
ผมว่า และผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับที่เขาค่อยๆคลายกฎปลดล็อกระเบียบต่างๆก็คงจะมาดูว่าเอาละหลังจากที่ปลดล็อกเปิดห้างแล้ว
อืม ครับ
ตัวเลขเป็นอย่างไรผู้ติดเชื้อ
อ่าอ่า
เป็นอย่างไรนะครับวินัยคนในประเทศหลังจากที่คลายกฎบางเรื่องบางราวไปแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ
ทั้งนี้ผมก็คิดว่าก็อยู่ที่การให้ความร่วมไม้ร่วมมือของคนในทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
ครับ
และอย่าลืมอันที่เขาเปิดห้างวันนี้แล้วบอกเฮ้ยวันรุ่งขึ้นมามันไม่มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังนะครับ
อืม
มันมีอาการอีกตั้ง14วัน
<laughs> ใช่
ถูกไหมไอการที่เราไม่ผู้ติดเชื้อแค่เลขหลักหน่วยในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผล
ใช่ อืม
ของการทำมาเมื่ออาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่แล้ว
อืมครับอ่าอันนี้เข้าใจได้
ครับอันนี้ พอติดตามดูต่อไปครับ
ครับห้างเนี่ยยังน่ากลัวกว่าสนามฟุตบอลอีกนะโอ้โหเห็นภาพยืนกันแล้วเนี่ย
โอ้โห ดูตาม โอ้โหก็
อืมนะครับ
ถ้าเปิดแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าคนในประเทศว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเราประมาทและเรากาดตกแล้วเนี่ยผมคิดที่รัฐบาลก็จะกลับมาเข้มงวดแบบเดิมเนี่ยมันก็มีครับและผมเชื่อว่ามันก็มีเหตุผลที่ให้ทำแบบนั้นนะครับเพื่อให้การบริหารจัดการแล้วก็แก้ปัญหาโควิดมันมีประสิทธิภาพครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่ะนี่เป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วก็ อนาคตนะครับเรื่องต่อมาครับที่ประชุมสภากรรมการซึ่งเรื่องหลักๆที่สำคัญเพื่อ บอกถึงสโมสรนะครับว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงนั่นก็คือ การแข่งขัน นะครับ
ครับ
มีวันละมีวันเวลามาแล้วนะครับเริ่มกลับมาแข่งขันณเดือนกันยาของ Thaileague 1และ2นะครับส่วน
ครับ
Thaileague 3ก็จะเป็น3ตุลานะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีตลาด
ครับ
เปิดรอบแรกก็คือ25สิงหานะครับเปิดสัก
ครับ
2อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับใช่
นี่คือ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้สำหรับการเปิดลีก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการลงทะเบียนนักเตะนะครับมี37คนมี35คน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ T3 อันนี้รวมๆสรุปว่าไงดีครับ
ครับ ก็วันนี้การ
เอาลง
คุยกันนะครับก็ได้มีการรายงานที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ได้มีการพูดคุยเมื่อเดือนเมษาไปแล้วทั้งสิ้นนะครับทั้งเรื่องของการกลับมาการแข่งขันในจีนในช่วงเดือนกันยา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็มีการวาง calendar ไว้ว่าถ้าเริ่มกันยาเนี่ย จะไปจบในช่วงประมาณเดือนพฤษภาเป็นต้น
ครับ
นะครับ Thaileague 3หลังจากที่ได้มีการรวมลีกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตามคำเรียกร้องสโมสรนะครับว่าอยากจะให้ลีกเนี่ยมันกระชับขึ้นก็เลยกลับมาแข่งขันในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็จะไปจบในรอบปกตินะครับก็ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
และหลังจากนั้นก็ไปแข่งในรอบแชมเปี้ยนลีกซึ่งก็จะแข่งในช่วงเดือนมีนาแล้วก็ไปจบช่วงประมาณกลางเดือนเมษาเพื่อให้ฤดูกาลนี้เนี่ย
อืม
Thaileague 3เนี่ยนะครับมันมีการเตะช่วงระยะเวลาที่มันกระชับมากขึ้น ครับสอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องของการขึ้นทะเบียนนักเตะเนี่ย ก็เป็นไปตามที่ได้พูดคุยกับสโมสรเอาไว้ว่าขอให้มีการเปิด window พิเศษนะครับรอบพิเศษรอบก่อนที่เราจะกลับมาเราก็ได้ส่งหนังสือไปที่ฟีฟ่าและฟีฟ่าก็ได้มีการอนุมัติกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าอนุมัติให้เปิด
ครับ
calendar รอบพิเศษก่อนที่จะกลับมาทำการแข่งขันนะครับ ก็
ครับ
สโมสรสามารถที่จะขึ้นทะเบียนได้ นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของจำนวน นักกีฬาที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับด้วยเงื่อนไขปีนี้เนี่ยมันก็เป็นปีที่สถานการณ์มันพิเศษนะครับ ก็คุยในสโมสรว่าเพื่อไม่ให้สโมสรเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับและเพื่อให้ทุกทีมเนี่ย
ครับ
มีจำนวนตัวผู้เล่นที่พร้อมสำหรับการแข่งขันมากที่สุด
ครับ
จึงได้มีการนัด
อืม
ให้เพิ่มตัวผู้เล่นเนี่ย ในการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับได้เพิ่มขึ้นถึง10ตัว นะครับ
อืม
ไทยลีกเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นต่างชาติได้5ตัวคนไทย5ตัวนะครับ
ครับ
Thaileague 2ก็
อ่า
นะครับ Thaileague 3เนี่ยก็คือต่างชาติเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้3นะครับเพราะโควต้ามันเหลือแค่3คน นะครับแล้วก็ไทยเนี่ยได้อีก7คนรวมทั้งสิ้นเนี่ย10คนทั้ง3ลีก
ครับ อ๋อ
นะครับ
อ่าเข้าใจครับเพื่อ จำนวนเยอะขึ้นอืม
เพื่อ ใช่ครับเพื่อให้สามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า เสียง feedback จากสโมสรก็คือในบางสโมสรเนี่ยนักกีฬาเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญาด้วยนะครับก็คืออยากจะทำเซ็นสัญญากันแค่เลขเดียวให้มันหมดสัญญานะเดือนธันวาตามสัญญาเดิม
อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย นักเตะสโมสรเองจะได้มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเพื่อหาทีมผู้เล่นที่มันดีที่สุดเข้ามาเสริมในสควอตของตัวเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับก็เป็นเงื่อนไขที่มันอยู่ในกฎระเบียบของฟีฟ่าซึ่งเราทำอะไรไม่ได้
ครับ
นั่นก็คือนักเตะเนี่ย
อืม
ไม่ลงแข่งขันนะครับผมใช้คำว่าลงทำการแข่งขันเนี่ย
ครับ
ในหนึ่งฤดูกาลแข่งขันเนี่ยได้เพียงแค่2สโมสรเท่านั้น
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าถ้าในช่วงที่ลีกเปิดแข่งขันไปในช่วง4นัดแรกเนี่ยเขาลงไปที่สโมสร A นะครับก็จะนับเป็นสโมสรที่1ถ้าใน window ที่จะกลับมาเปิดเนี่ยเขามีการย้ายสโมสร
อืม
และลงเล่นในสโมสรใหม่ก็จะนับเป็น2สโมสร ดังนั้นใน
ครับ
window ในช่วงเดือนมกราเนี่ยเขาย้ายทีมได้ไหมย้ายทีมได้นะครับแต่ไม่สามารถลงเล่นได้แล้ว
ได้ ครับ ผมถามต่อประเด็นอันนี้นิดหนึ่ง
ครับ
Thaileague 1 Thaileague 2เข้าใจได้ว่ายึดกฎของฟีฟ่าของ AFC ใช่ไหมฮะว่า2สโมสรแต่ในลีกล่างที่บอกว่ายกเลิกผล
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ยกเลิกผลไปด้วยเนี่ยนั่นก็คือ
ครับ ครับ
ล้มทั้งหมดไหมครับ เอออันนี้
ในตอนแรกเนี่ยเราก็ทำเรื่องเนี่ยเสนอไปที่ฟีฟ่าแบบนี้ฮะ
ครับ
เราก็ถือว่า
ครับ
null and void ไปแล้วก็คือยกเลิกการแข่งขันเราถือว่าไม่มีการแข่งขันไปแล้ว นะครับ
อ่า
เพื่อให้นักเตะเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาติดล็อกตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ปรากฏว่าเนี่ยก็มองว่ามันอย่างไรก็ตามเนี่ยถือว่ามันเป็น calendar เดียวกัน
อืม
ในปีฤดูกาลปีนี้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยกฎข้อนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นที่จะต้องกลับมาใช้ไม่สามารถที่จะยกเว้นข้อบังคับที่กำหนดเอาไว้แล้วได้
อืม ครับ
นะครับนี่คือที่ฟีฟ่าตอบกลับมาล่าสุดนะครับแต่ละอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ได้ส่งหนังสือกลับไปเพื่อที่ยืนยันก็อธิบายในเจตนารมณ์ของเราว่าไอการยกเลิก
อืมครับ ครับ
T3 T4 เนี่ยมันรวมกัน
ครับ
นะครับมันมารวมกันมันถึงขั้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของลีกนะฮะ
อืมใช่
เรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่นะครับเราก็ทำให้แล้วแต่ทีนี้ก็คงต้องรอดูคำตอบจากฟีฟ่าว่าเขาจะพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยอย่างไร นะครับแต่
ครับ
ล่าสุดที่ส่งกลับมานะครับครั้งล่าสุดที่ส่งกลับมาก่อนที่เราจะส่งหนังสือกลับไปท้วงติงเนี่ย คือเขาก็ยืนยันว่ากฎระเบียบ
ครับ
ที่ระบุเอาไว้แล้ว
อืมอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามีเบรกสองต่อได้นะคุณแชมป์ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่พอนะครับเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวมา ฟังกันต่อนะยังมีอีกหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่นึงครับ